ค่ะเริ่ม record <laughs> ตอนนี้ครับกำลังไปบ้านน้องอายครับเป็นมีเพลงแรกครับ นี่หัวหน้านกพาไปแล้ว
ผมลงที่อยู่ไสครับพี่
ไปครับหนึ่งสอง
อยู่โอ้อยู่ติดทางดำเลยครับ
นี่
แม่นคือสูตร
นี่นางเอกเรามาแล
แม่น้
วนี่นอนไว้ล่ะ เอาขั้นหมปะ
อะไร
เอาขั้นหมไหม
อ่า
นี่อ่ะเอาขั้นหม
ขอบคุณค่ะหรือยัง
อ้าว
ค่ะ
อ่ะ
ไปเด้อ
คุณบอกเพื่อร้านลุงโต้งทำได้
มามาป้า
ครับผม
สารลูกตรงความห้อน
ลุงโต้งหอนได้แล้วตลาดหอนมาได้เด้อ
โอ้ยขอบคุณจ้า
อืมเด้
เออแม่นที่เลยที่เฮ็ดคือค่ะลูก
เก้าเก้าสอง
มาเร็ว
ไม่อยาก
อะไรเหรอ
ไม่อยากนะ
เอางานหนูแหมให้ป้าถ่ายแทนไหมล่ะ
เออให้ป้าเอานั่นมาให้ให้เดี๋ยวเอาเอาหลาไปตัดทิ้งจ้ะ
จะไปถามย่าก่อนว่าย่าเขาซื้อมาหรือยังเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนชุดขาเฮ็ดนะฮะเจ้าขาเฮ็ดปลาเลย มาไหมเอาแม่ชุดที่ลาละจ้ะ
ธรรมดาธรรมดา
ชุดที่เอามานะจ้ะ
บ่แม่นธรรมดาก่อนเนี่ย
โอ้บรรยากาศครับ เป็นอีกหนึ่งฉากใน เอ็ม วี ฉากยังน้อต้องไปเบิ่งใน เอ็ม วี เด้อครับเด้อ
คือต้องหาลูกตัวกินน้ำเนี่ย
อันนี้ จะแสบแห้งครับ
มาจ้ามาจ้า
เออก็บ่เอิ้นลุงตรงแน่เนาะ
ปลาแดกต้นจ้า
อืมได้หยังกินน้อ
ปลาแดกต้นกับไข่ส่งเครื่องจ้า
ผุนป๊าด ครับ
ลุงเคยกินบ่นะ
ลุงเคยกินบ่จ้า
ฝาก โอ้ยของมักลุงครับของมักลุงตรง
แซ่บเด้
นี่ครับ
อปลาแดกตอน
ฝากผลงานเพลงของน้องนะครับ
ปลาหวาน
เพลงนี้พ่อนกจ๋ากำกับเองครับผม
กำลังลงคลิป <laughs> ก็ได้ลงคลิปไลน์มาเราก็ลูกก็ได้
เอา จำปลาแดกตอนมามีกับข้าว
ครับ
พ่อบอกว่าจังไดพ่อบอกว่าให้กินตอนในฉากไม่ว่ามันสิอิ่มเลยสิ
เชฟ ถ่ายทำจากเรื่องจริงสถานที่จริงครับ
แซ่บด้วยจ้ะ
อืม
ว่ามันสิอิ่มก่อนแล้วตอนเขาทายมันสิกินบ่ได้เลย
นะ <laughs> กินทากล่องครับกินทาเตรียมอิ่มก่อนล่ะครับ
กินอีหลีเลยนะ อะไรไม่วันเนี่ยลูก
อ่านี่เครื่องดื่มมาแล้วครับ
เตียงดีเอา
เท่าไหร่เท่าไหร่
ขอบคุณพี่เอกครับ
ของของใครนะของแม่เต้เหรอ
เดี๋ยวเท่าไหร่
ของ
เอาเอาเอาบังไปผลกันได้ครับขอบคุณพี่เอกครับไปจัดน้ำน้ำหวานอเมซอนแซ
มาเอาเด้อโก่โก้นี่ก็มันจะละลายทิมเนี่ย
บๆจากในตัวอำเภอผมเลยครับนี่ไกลเลยครับจักโลครับพี่เอกครับ
เอ่อประมาณเกือบสามสิบโล
หนูไม่ได้สั่งปั่น้ลูก
โอ
ไกลเติบทางบันนี้ทางยากซะนะ
ไปกลับถือว่าเร็วเต๋อไปเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> ชั่วโมงหนึ่ง
มันนี้เวลากินยังไงนี่
น้องจ้า
พันพันไลค์วะ
น้ำน้ำดิ
นายแมน
อ่า
เอี่ยง นายแมนพันไลค์
อืม
อย่างอีก
ผู้ใดสั่งอย่างไง
ชาเขียวนก